น้องรักเหรอครับ
มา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 
พี่ตะลายแลบ
คนละพันมากูมากับไอ้นี่แล้วมา
จากมดจะนะ
ไม่เล่นกับ มิจิมุดน้องรักหรอครับอ๋อที่ที่ติวุฒิน้องมันให้มันเป็นตัวแข่งอะดิ อย่าไม่อยากให้มันมาป้วนเปี้ยนกับไอ้ตัวเดิมพัน
พอจะเป็นเสียได้ไหมครับ ทูมิจู
โอ้ ไปก่อนอะ ขอนแก่นร้านสแนป
สวัสดีครับ
สนิป
พี่มาลี ช่วงนี้มาสามวันติดเลยนะครับ มาหาเงินเข้าดาวหรอครับ
ฮะ
ทิติวุฒิ
โอ้โหมีดกูอยู่ไหนวะ แม่งมาทุกงานเลยจริงๆเลยนี่หว่าไอ้คนเม้นคนเนี้ย ไม่ใช่ไม่พี่ไม่ได้ว่าน้องทิติวุฒินะพี่ด่าไอ้คนที่มันมาเม้นเนี่ย แม่งกูอยากเอามีดฟันปากแม่งชิบหายเลยเจอแม่งทีไรกูจะฟันแม่งสักทีอะ แหลมชิบหายไอ้เหี้ยคนเนี่ยที่มันมาเม้นเนี่ย บอกพี่มารี stream ถึงตีห้าสี่พี่ไปบอกพ่อมึงอะ
พี่มาลีตอบแชทผมหน่อยผมอยู่ทีมที่ผมเคยสมัครทีมเบคอนผมเล่นด้วยนะนะทิติวุฒิ เอาไปอีก ห้าพัน ครับ ปิดยอดให้
โอ้ มีดกูอยู่ไหนวะ แต่มันไม่ลืมพี่ไง
อาบน้ำบ้างเปล่า ทำไมตัวดูสกปรกจัง
เว็บพนันพ่อมึงอะมันไม่ได้ทำ อาบน้ำบ้างเปล่าทำไมตัวดูสกปรกจังถามแม่มึงดูอะครับอีดอก เนี่ยชื่อผู้หญิงเนี่ย ที่โดมาเนี่ย อีนี่คงล่าหน้าดูนะมึงเนาะ กลี่ ล่านะมึง
พี่มาลีหน้าเงินจริงไหมครับ
เอ้า
มีคนโดสามสิบมองโบปล่อยผ่านเงินมันหอมใช่ไหม ทิติวุฒิ
เย็ดแม่ไม่ใช่อย่างนั้นน้องทิติวุฒิ ไม่ใช่ครับน้องคิดอะไรอย่างนั้นวะ อี อืม อี อืม
ตอบแชทเฟซด้วยครับ
อืม
เฮียรอลั่นต่อคิวรอพี่มาแก้คืนที่ผมได้ไปอาทิตย์ก่อนชักคริต
อี อี เจม เนี่ยกูก็ดูอยู่อย่างเงี้ย
ถ้าให้ผมพูดตรงๆ คือพี่มาลีเห็นแบงค์เทาจะปากสั่นครับ ยิ่งเยอะยิ่งสั่นทิติวุฒิ
ไอ้นี่มัน เอ้า
เซิร์ฟไมค์ครับ ไม่ไปต่อหรอ ถามคิงหน่อย
ได้ครับ อี อีเหี้ย เราเรียกเอลสุดแล้วอะไรเหรอ
แป๊บนึงเฮียแป๊บนึงเฮียคิดอยู่เฮียแป๊บนึง
ผมขอพูดตรงๆนะครับ ถ้ามีใครโดเยอะๆ พี่มาลีจะไม่ค่อยมา stream จะไปหาแดกเหล้าที่
ไปเด็กเล่าพ่อมึงไงทิติวุฒิเดี๋ยวกูต่อยแม่งหลายทีละ
เห็นเสียที่โดให้ตัดอ้อยแมนเพิ่งโดนจับคดีเว็บเหมือนกัน บอกพี่เฉยๆ
เสียที่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาแล้วเว้ยคิง เพื่อนตะเลี้ยงเฮนเนสซี่เองพรุ่งนี้ เอากุ้งหอยปูปลาหมูกรอบ
เอาเองเอาตัวอะไรน้อง อีกคนนึงอ่ะ
ก็บอกแหม่ม
เจ็ดสามศูนย์แปดสี่สอง
เดิมพันเกมเท่าไหร่ครับเกมสองพันครับ
ไม่ใช่ผมนะโดเนทขั้นต่ำผอพึ่งมอม้าหนึ่งศูนย์ศูนย์
ไม่ใช่ผมนะโดนเนี่ยโอเคครับโอเคครับพี่ชิตานุพงศ์โอเคครับ
เฮียเข้ามาดิเฮีย เฮ้ยฝั่งนู้นไม่หายไปไหนคนหนึ่งวะ
ขอบคุณครับ
อย่าโดให้มันเยอะครับ
มายังมายัง
มันเอาไปแดกเหล้าปีใหม่หมด
มันป่าหนึ่งฝั่งนู้นอะรอ
ไอ้ลูกนิโกรชั่ว ไอ้ทรพีทิ
มึงไม่พูดในดิสอะแบบ
จากทิติ
ไอ้ทิติวุฒิเหมือนมึงมีอาการเป็นเฮียอะไรของมึงเนี่ย มึงมึงเบอร์เดียวกันแล้วเนี่ยกูว่าเบอร์เดียวกันแล้วไอ้เฮียมึงหลายคนแล้วเฮ้ยรีบมาดิอีกคนนึงใครอ่ะกูพิมพ์เลขห้องไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มบอทแหละ เฮียเอ็กคิวมาดิไม่เอาฮิวมาเฮียฮิวฮิวกาก
ก่อนปีใหม่ กูขอระบายแบบบึ้มบั้มซัม
อันนี้เหรอ
เอออันไหนก็ได้อะไม่สตันก็เอ็กคิวอะ
เบ้หน่อยละกันนะ ไอตักเพื่อน กูอายุเก้าขวบ แต่เดี่ยวกับกู กูขอเป็นเพื่อนกับมึงได้
ก่อนปีใหม่กูขอแล้วไอ้ทิติวุฒิ
ไม่เป็น
เปล่าไอ้ตะ
มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ทิติวุฒิ
ลุยกะหรี่ไอ้เฮียเดี๋ยวกูต่อยแม่งดิ เบอร์เดียวกันด้วยไอ้เฮียทิติวุฒิอ่ะล้อหลอกไอ้เฮีย ไอ้เด็กคนนี้แม่งล้อหลอกนะกูบอกก่อนนะ
พี่มาลีดูเบอร์ด้วยครับ มันคนละเบอร์คนเมื่อกี้ไม่ใช่ผม
เออ
มันเป็นตัวปลอมทิติวุฒิ
โอ้โห เอางี้ถ้าตัวจริงคำละร้อยตัวปลอมคำละสามสิบ จบ ไม่ได้หิวนะหิวน้ำไม่เฉย
นาวีก่อน อาวีมเป็นเฮียอะไรแหละ
อันนี้ตัวจริงทิติวุฒิ
เฮียรับมันเฮีย สวยสวย
ตายนะจะตายนะเฮ้ยกูฟิกเกอร์โยนไอ้เหี้ย เฮ้ยขอบคุณครับน้องที่จิวุสามร้อยโอเคน้องรู้เรื่อง ขอบคุณครับน้อง
ใช่เหรอ
โอเคครับน้องขอบคุณครับที่จิวุฒอ๋อมันมีตัวจริงเอาไปดูเบอร์มาแล้วเมื่อกี้พี่ดูมาแล้วตัวปลอม ขอบคุณมากอันนี้ตัวจริงพี่จะไม่เชื่อแล้ว ตายตายหมดตายหมด เฮียฟิกโยกเฮ้ยไอ้เฮีย
เล่นกระจอกบอกถึงเจอกูได้นะกู
ฟิกเจโยน เออ
พัด
ไอ้เฮีย
มาป้อมกูต่อให้ก่อนสองตัวเลยสภาพตัวแบบ
อะไรมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้ทิติวุฒิตัวปลอมลุยกะลี่ไอ้ทิติวุฒิอี ลุยเฮีย ดอกทองแม่งตายในทิติวุฒิ ไอ้ควาย เฮียกูขอหน่อยเถอะ ตัวปลอมเนี่ยไอ้เฮีย ทิติวุฒิหัวกระดอ ลุยกะลี่แม่ขายหีเฮียมึงหลายรอบในซัด ตัวปลอมเนี่ย
เฮียโกรธอะไรมันนะ
ไม่มันชอบเอาน้องชื่อน้องจริงๆมันมาด่าไง
พี่มาลีเหมือนพระจัดเลย
พี่ไม่ชอบ
ชื่อเดียวกันเปล่ามันไม่ได้จะจะเอามา
ครับ ไม่เต็ม
คนไม่คนละเบอร์คนละเบอร์พี่มาลีเหมือนพระจันทร์พระจัดเลยครับไม่เต็มไม่เต็มพ่อมึงอะเต็มครับ
ไม่เชื่อ <laughs>
มึงรู้จักเหรอมึงหัวเราะละ งั้นงั้นก็ของครบปุ๊บไม่ต้องฆ่ากันก็ได้ของครบปุ๊บละล่ำเลย
โอเคเข้าครบปุ๊บรับเลยนะพี่
ผมตัวจริงครับ
รับเลยนะเฮีย
โอเคโอเคโอเคไม่อย่าเพิ่งฆ่ากันนะ
ไม่งั้นไม่โดขนาดนี้
ได
หรอกวัน้นี้ผมเมาเบียร์กึ่มเบียร์กึ่มขอพูดตรงๆนะที่ติ
สร้างเลยน้อง ผมตัวจริงครับไม่งั้นไม่โดนขนาดนี้หรอกเบาเมียกึ่มๆแล้วแต่พ่อมึงทั่ว ตัวปลอมมาเฮีย เบาเมาเบียร์กึ่มๆบ้านพ่อมึงนะ ลุยกะลี่ ตัวปลอม ตัวจริงมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกมันเมาอ่ะมันรู้
พี่มาลีครับ น้องๆในทีมหลังแอ่นหมดแล้วแบกลูกตุ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตุ่นปี้เอ๋งเอ๋ง
ขอบคุณครับขอบคุณน้องชนะที่ผมครับ
ผมเป็นคนไม่ชอบพูดอ้อมค้อมอยักษ์พูดไตรพูดตรงๆเลยก็พี่มาลีชอบโชว์โง่ทิติวุฒิ
นี่เนี่ย โง่พ่อมึงอะโง่แม่มึงอะลุยกะลี่เฮียตัวปลอมแม่ขายหีซัด ลูกเลวลูกชั่ว เฮีย กะลี่ เฮียไปพูดกับพ่อกับแม่มึงนะ ตัวปลอมพ่อมึงอะ พี่ไม่อยากกินเงินพี่เห็นแต่แบบมีคนประนามพี่
อายุยี่สิบห้าโดนเด็กอายุสิบแปดตบหัวเล่น สี่พัน ไปฝึกเล่นมาใหม่นะครับพี่มาลีทิติวุฒิ
พ่อมึงอะแม่มึงไอ้ทิติวุฒิตัวปลอมลุยกะหรี่แม่มึงขายหีนะวะเวทมึงโดนมาตลอดเลยกูหมั่นมึงชิบหายเลยเนี่ยฮะลุยอีเหี้ยแม่มึงขายหีนะวะ เรียกร้องความสนใจเนี่ย
ทำสำเร็จแล้วนะครับพี่ตุ้มลี
ช่างเย็ด แม่อีดอกทองแม่อีขายหีอีเหี้ย ขายหีที่ปั๊มเอสโซ ทำสำเร็จทำสำเร็จแล้วนะครับพี่มาลีตุ้มลี เหี้ยโดมาแม่อยู่น่ะทิติวุฒิทิติพ่อทิติแม่มึงเนี่ย ที่ถีพ่อที่ถีแม่มึงเนี่ย กูเห็นหลายทีแล้ว ไอ้ตัวปลอมเนี่ย น้องกูไอ้ที่วุฒิตัวจริงมันไม่มาโดนหน้ารำคาญแบบนี้หรอกมันโดนคำละสามร้อยเว้ยน้องที่กูรักอ่ะ กูไม่เคยด่าหรอก ทิติวุฒินะมันคือน้องรักผมจริง แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยใครผมไม่รู้ แม่งเฟกไอ้เหี้ย ฟอร์มจากเป็นไอ้ทิติวุฒิ ลุยกะหรี่แม่ขายหีไอ้เหี้ย แม่งมาทุกวันอะ เย็ดแม่บอกอยู่เบคอนเบคอนพ่อมึงเนี่ยไปอ้างชื่อเขาไอ้เหี้ย หมายถึงไอ้ตัวปลอมนะ ไม่ผมไม่ได้ด่าทิติวุฒิผมด่าไอ้ทิติวุฒิตัวปลอม
หลังปีใหม่เอาใหม่ครับ พี่มาลีผมเชื่อว่าพี่ชนะ
ไอ้แฟงมายังไหนวะ
ได้สู้ๆครับผม เป็นกำลังใจให้ทิติวุฒิ
ไอ้นี่ตัวปลอมนะไปกำลังใจให้พ่อให้แม่มึงอะฮะไอ้เหี้ยตัวปลอม ลุยกะหรี่ ตัวจริงเขาไม่มานี่หรอกกูคุยกับทิติวุฒิแล้วครับ
ไม่งอมนะ พี่มาลีอย่างพี่ก็อ่อนแบบนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ไอ้ทิติวุฒิหน้าหีตัวปลอมไอ้เหี้ย
น้องแหม่มแหลมบก
ไอ้ตัวปลอมไอ้เหี้ยลุยกะหรี่เย็ดแม่มึงชอบใช้ชื่อน้องกูจังวะทิติวุฒิน่ะฮะมึงไม่มีชื่อตั้งเองเหรอไอ้เหี้ย ห่าวอยากจะเล่น เล่นเป็นตัวเดียวแพนด้าไปเล่นกับพ่อกับแม่มึงไอ้แก่อะ เล่นอย่างนั้นกูเอาเงินกูไปเสียเลยดีกว่า ไอ้เหี้ย หลอกด่านะไม่ได้หลอกด่าครับผมจะไปด่าน้องมันทำไมผมเอากระสุนแบบ มีอะไรในใจเปล่าครับมีอะไรในใจไม่ไม่มีผมไม่มีครับหมายถึงไอ้ตัวปลอมผมสงสารน้องผม
พี่ออทิสติก เล่นคุกกี้รันก่อนไหมครับ